สถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามจับมือภาคีเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้านต้นแบบท่องเที่ยวเกษตรปลอดภัยครบวงจรให้มีคุณภาพสร้างอาชีพให้กับประชาชนในชุมชนค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านหนองยางตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอาจารย์ธมเกตวงศาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมหมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบเกษตรปลอดภัยครบวงจรโดยมีเกษตรกรในอำเภอโกสุมพิสัยจากสามหมู่บ้านคือบ้านเหล่าโพบ้านหนองยางและบ้านหนองแคนเข้ารับการอบรมจำนวนห้าสิบคนซึ่งสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ร่วมกับไร่แสนดีจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นภายใต้โครงการแพลตฟอร์มบ่มเพาะหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีดร.อัชรีจันทมูลเป็นหัวหน้าโครงการสำหรับกิจกรรมอบรมหมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบเกษตรปลอดภัยครบวงจรมีการบรรยายเรื่องการปรุงดินปลูกพืชผักโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัยสิทธิเจริญการปลูกพืชผักปลอดภัยโดยนายประโมทวัฒนะหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามและการบริโภคอาหารดีมีประโยชน์อาหารสุขภาพปลอดภัยโดยนางอรนุชวัฒนะหัวหน้ากลุ่มสุขศึกษาโรงพยาบาลมหาสารคามมีการบรรยายสาธิตการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นการส่งเสริมให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงประหยัดเรียบง่ายปลอดภัยทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภคซึ่งเป็นจุดขายที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาท่องเที่ยวให้เกิดรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ